สวัสดีครับ ผมหมี2G นะครับทำคลิปวิดีโอยังไงครับ ให้คนดูเป็นล้านวิวนะครับ มาดูกันครับ ครับ มาดูครับนี่มาม่าครับ แค่ง่ายๆเลยครับ นั่งแดกมาม่าก็มีคนดูเป็นล้านแล้ว ถ้ามึงเป็นคนดังอ่ะบอกให้ไม่มีอะไรมากหรอก แต่นี่กูไม่ดัง แดกเท่าไหร่กูก็ไม่มีวันดัง ทำไงก็ไม่ดัง แม่งเลย ดูไป นั่งกินมาม่าแค่เนี้ย นี่ปลาคาเวียร์ นี่ให้ดู นี่เนื้อปูอลาสก้าเนื้อปูอลาสก้าดูปูแท้ๆเลยนะปูอลาสก้านี่ ส่งตรงมาจากอลาสก้านี่ โอ้ระดับลูกคุณหนูกินกัน What the fuck โอ้ โหอันนี้ ไข่ปลาคาเวียร์ โอ้โห ยึดเท่แตกไอ้สัตว์เรียบร้อย โอ้โหเหี้ยไข่ปลาคาเวียร์กูแตก งานเข้าแล้วไอ้เหี้ยงานงอกแล้ว ไข่ปลาคาเวียร์แตก อย่าให้เห็น อย่าให้เห็นมากเลยอะ แตกก็แตกวะ คือ อย่าให้เห็นมากเลย ดูไข่ปลาคาเวียร์นะ อุ้ยร้อน ชอบกินอะไรที่มันคาวๆอ่ะ บองตอง อร่อยมาก อย่าให้เห็นว่ะทำไงดีวะ ขึ้นบนนี้ไหวปะ อึ๊บ ไม่ได้ว่ะ โอ้เฮ้ย โต๊ะแม่งก็ไม่อำนวยเลย นี่เนื้อปูอลาสก้า เนี่ยเนื้อเป็นตอนๆเลยนะ อร่อยมากแค่กินมาม่าก็มีความสุขแล้วชีวิตเนี่ย คือกินมาม่าช่วง อยู่แต่บ้านครับก็เรียกว่าอะไร safe house อะอยู่แต่ใน safe house อะอยู่แต่ในบ้านอะ กักตัวอะ ช่วยชาติอะช่วยรัฐบาลอะ บ่นรัฐบาลมาก็มีบ้างนะ แต่ก็ต้องช่วยรัฐบาลบ้างบ่นได้ก็ต้องช่วยเขาได้นะ บางครั้งบางคราวอ่ะมันเหมือนกับว่าเพื่อนเตือนเพื่อนพี่เตือนน้องอะไรอย่างเงี้ย อร่อยมากครับ ฝากไปด้วยนะครับ คลิปนี้เด็ดจริงๆครับ